มาต่อคลิปกันยาวๆกันครับเพื่อนๆลูกปืนคาร์ดนะครับ เราจะใส่แล้วนะครับ แล้วก็ทาจระบีนะเพื่อนๆทาจระบีเข้าไปนะครับเราทาจระบีตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆใส่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ ใส่อุปกรณ์อะไรไปก่อนนะครับ จากตรงนี้ต้องใส่เข้าไปก่อนนะเพื่อนๆนี่ครับ เข้าตรงนี้ดีอันไหนถูกเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้น่าจะถูกแล้วอย่างนี้ เข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็ ลูกปืนนี่นะครับ หมดแล้วจะต้องสั่งซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆ หมดแล้วหมดแล้ว นี่ครับ แล้วกลับเก็บกล่องไว้เพราะมันมีเบอร์ข้างกล่องนะครับเพื่อนๆเนี่ยเบอร์ข้างกล่องนี้ ที่สำคัญนะครับเบอร์ข้างกล่องนี้ต้องสำคัญเก็บไว้ครับ เดี๋ยวต้องสั่งซื้ออีกครับ จะมีลูกปืนมีหลายรูปแบบนะครับ เอาที่มันเขาเป็นโลหะแบบนี้นะครับถ้าเป็นพลาสติกสีดำไม่ต้องเอานะครับนี่เป็นโลหะอย่างนี้จะแพงขึ้นมาหน่อย Made in Japan นะครับจะแพงขึ้นมาหน่อย ถามใส่แล้วไงกลับใส่กลับด้านก็ไม่เป็นไรนะครับใส่กลับด้านไม่เป็นไร มันไม่มีด้านนะครับ มันไม่มี ด้านล่างด้านในนะครับใส่กลับด้านได้นะ ใช้จระบีลงไปนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เพื่อนๆน่าจะใช่แล้วนะ <laughs> ทำไมมันคุณผู้ชม ผมว่าหรือผมสั่งมาผิดนะเพื่อนๆดูครับมันเข้าไม่ได้นะเพื่อนๆตายละเพื่อนๆดูดิฮะ มันนี่มันใหญ่นะเพื่อนๆนะโอ้ตายแล้วเพื่อนๆนี่มัน โอ้เพื่อนๆมัน ผมสั่งมาผิดไม่รู้มัน เบอร์หรือเบอร์มันก็เท่ากันนะเพื่อนๆนะ หรือไอ้สเปคไอ้ ตัวของเครื่องตัดหญ้า hyundai มันคนละเบอร์กันนี่มันใส่ไม่ได้นะเพื่อนๆเนี่ยถ้วยแบบนี้นะครับ นี่ไม่ได้เลยนะเพื่อนโอ้ตายแล้วดูนี่ครับ แต่ถ้าไปสั่งใส่เครื่อง ของยี่ห้ออื่นเขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรอ่ะ มิซูฟูจิอย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ดูครับผมก็สั่งเบอร์มาถูกแล้วนะเพื่อนๆแต่มันใส่ไม่ได้เลยนะเพื่อนดูครับ ตายแล้วครับ จะไปใส่ยี่ห้ออื่นได้อย่างนี้ต้องซื้อถ้วยมาอย่างเดียว ไม่ใช่ถ้วยนะครับไม่ใช่ถ้วยเขาเรียกว่าอะไรดีอะ ต้องซื้อทางนี้มาเลยนะครับ ซื้อมาทั้งชุดเลยเพื่อนๆ โอ้เราเปลี่ยนลูกปืนไม่ได้มาซื้อทั้งชุดโอ้งานนี้ จบเลยครับเพื่อนๆได้ความรู้นะครับเห็นไหมครับ เราเจาะออกแล้ว ผมไม่สามารถ ดูลูกปืนได้แล้วครับเพราะมันพังหมดแล้วนะครับ เบอร์ลูกปืนมันพังมันไม่เห็นเบอร์เลยครับ ผมว่านะเขาบังคับให้เราซื้อทั้งชุดแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ โอ้ผู้ชมงานนี้ ใส่ไม่ได้เลยเดี๋ยวผมลองเอานี่แหย่ครั้งนี้นะ โอ้มันคนละเบอร์เลยนะเพื่อนเพื่อนมันเบอร์ใหญ่นะครับนี่อันนี้มันนี่เล็กนะครับนี่ ดูครับ ลูกมันเบอร์ใหญ่นะครับนี่เห็นไหมครับลูกปืน รุ่นนี้นะครับมันเบอร์ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้อง เขาบังคับให้เราซื้อทั้งชุด ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ โอ้ยตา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 ยงานนี้ เนี่ยผมก็เพิ่งได้ความรู้ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆแปลกดีนะครับ เอา นี่ครับนี่ชุดแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาซื้อปั๊บก็ต้องถ่ายแล้วครับเอามือถือถ่ายแล้วก็ซื้อเลยนะครับถ้าไม่ถ่ายเขาส่งมาผิดหลายครั้งแล้วเพื่อนๆผมเคยสั่งซื้อนะ ส่งมาให้เราผิดเลยครับนี่มันลูกมันเบอร์เล็กนะครับ แต่อันนี้มันถูกแล้วนะครับมันใช้สำหรับเครื่อง มิตซูฟูจิได้ ครับเป็นมากิต้าเนี่ยไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจ ถ้าเป็นยี่ห้อของอินเดียได้นะครับยี่ห้อทั่วไปได้แต่ถ้าเป็นของชุดหน้าตาเป็นแบบนี้ ต้องซื้อทั้งชุด ซื้อทั้งชุดแน่นอนกว่านะเพื่อนมันก็ราคาไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไม่แพงหรอกครับประมาณ200กว่าบาทประมาณนี้บางครั้งก็300ครับ อันนี้ก็ เราทำอะไรไม่ได้เพื่อนๆก็คงจะพอเท่านี้แล้วครับเพื่อเป็นความรู้นะครับให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่าถ้าเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้ให้ซื้อทั้งชุดไม่ต้องปิดลูกปืนนะครับ ปิดลูกปืนก็นี่เก็บไว้ได้ครับไม่เป็นไรลูกปืนเอาไปใช้ยี่ห้ออื่นได้ คลิปนี้ก็คงจะลาครับได้ความรู้ใหม่ <laughs> ผมซ่อมมาหลายเครื่องแล้วโอ้ยมาเจอเครื่องนี้แปลกดีครับ